ได้แล้วจะพูดได้ไหม ได้นะนี่คือต่อให้เรานำเสนอใครก็แล้วแต่ให้พูดประโยคนี้หลังจบทุกครั้งทำได้ไหมทำได้เนี่ยแหละประโยคทองของการปิดการขายถ้าไม่พูดประโยคนี้ถือว่าคุยไม่จบนะหลังจากนั้นถ้าลูกค้ามีข้อโต้แย้งนะมีคำถามเนี่ยให้ตอบลูกค้าเคลียร์ให้เข้าใจแล้วปิดการขายซ้ำแล้วพี่จะได้นี้ได้ยังไงแล้วพี่ทำแล้วสินค้ามันมีพี่จะกินตัวไหนอะไรเงี้ยบลาบลาบลาข้อโต้แย้งตอบให้เคลียร์เสร็จปุ๊บแล้วก็พี่ฟังแล้วพอหนูตอบคำถามพี่แล้วพี่เคลียร์ขึ้นไหมเคลียร์ขึ้นย้อนกลับไปอีหน้าเมื่อกี้ปิดอันเดิมพูดประโยคนี้ซ้ำนะคะแต่พี่ไม่มีตังค์อ่ะไม่เป็นไรพี่วันนี้ถ้าพี่ไปตำแหน่งที่ดีที่สุดไม่ได้หนูแนะนำตำแหน่งรองลงมาก็คือตำแหน่ง supervisor ถ้าลูกค้าไม่มีพออีกตำแหน่ง supervisor ไม่ได้เอาอย่างนี้พี่มีงบประมาณอยู่เท่าไหร่เดี๋ยวหนูจะจัดเซตผลิตภัณฑ์ให้พี่ เคยพูดแบบนี้ไหม โอ๊ยไปไหนอยู่ไหนกันมาเนี่ย ถึงว่ามันไม่มี X เลยเนี่ยไม่เป็นเรื่องงงนะ นะให้เราพูดแบบนี้อ่ะให้เราเวลาปิดการขายให้ไล่จากใหญ่ กลางเล็ก ถ้าบอกไม่มีเลยมีแต่200ทำไง มีตังค์อยู่200
ไปตัววี่สองซอง
ไปตรงที่สองซองสุดยอดพี่เหี่ยวนะคะเอาไงก็ได้คือไปถึงแล้วเนี่ยต้องมีสินค้าสักชิ้นหรือ1ชิ้นให้เขาไว้ใช้ สำคัญมากๆถ้าเราไม่มีสินค้าไว้เขาใช้เลยแสดงว่าการคุยครั้งนั้นล้มเหลว เพราะว่าถ้าเราคุยเขาเห็นภาพได้จริงสินค้าเราดีไหม
ดี
โคตรดีต่อให้ไม่มีตังค์มันก็ต้องมีสักเรื่องหนึ่งในชีวิตที่ได้ซื้อแล้ววะถูกไหมคะ ครอบคลุมต่อมานะคะข้อที่4ก็คือการปิดการขายควรให้ลูกค้ารู้สึกว่านี่คือโอกาสสุดท้ายแล้วนะคะเช่นกระตุ้นด้วยโปรโมชั่นหรือสิ่งที่ลูกค้าจะได้รับพิเศษอุ้ยพี่วันนี้นะพี่โชคดีมากๆพี่กบถ้าพี่ตัดสินใจนะไปตำแหน่ง X วันนี้นะปกติเนี่ยลงทุนนะที่นี่นะ ใช้เงินประมาณ 14,000 แต่วันนี้เขามีโปรโมชั่นอันเนี้ยตึ๊ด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 เป็นนี้เป็นเซตการเกษตรพี่ดูนาพี่มีที่นาที่ไร่อยู่กี่ไร่ประมาณ200ไร่ใช่ไหมพี่งั้นเดี๋ยวหนูจัดเซตที่ใช้สำหรับนา200ไร่แล้วพี่ได้ธุรกิจฟรีแถมแบบนี้พี่ว่าน่าสนใจไหมพี่ เอาเซตนี้เลยเนาะเดี๋ยววันคีย์ให้เลยเนี่ยจบเนี่ยปิดการขายแล้ว เวลาเราไปคุยเราได้ถามแบบนี้ไหม แล้วทำไงอ่ะ ทำไงอ่ะสมมติว่าคุยกับมันเสร็จแล้วทำไงต่อกับมัน เอาคุยยังไงเขาปฏิเสธคะ <laughs> เราตอนเขาปฏิเสธอ่ะพอเราปิดแบบเราถามอะไรเขากลับก่อนเราถามอะไรก่อน มาถามอะไรยิ้มสวย ยิ้ม ยิ้มแห้ง ยิ้มไม่ได้ตังค์นะ ต้องพูดนะประโยคเมื่อกี้นะนะคะ เดี๋ยวไปปริ้นอันนั้นแล้วติดหน้าห้องน้ำเลย ฝึกพูดให้เหมือนพนักงานเซเว่นเลย พูดแบบเป็นอันนี้เลยอะทุกครั้งอะที่เราพูดกับเคสทุกเคสนะคะ แล้วก็ตุ้นด้วยโปรโมชั่นพิเศษนะคะ ต่อมาข้อที่5นะคะ พูดให้ความรู้สึกมั่นใจและคุ้มค่าของการตัดสินใจซื้อ ว่าไม่ใช่แค่ได้ธุรกิจนะคะ แต่ได้เรื่องของสุขภาพด้วย คือการสร้างความเชื่อมั่นกับลูกค้านั่นเอง เราได้สร้างความเชื่อมั่นไหมอะ ตอนท้ายหลังเราคุยอะ พี่ วันนี้นะที่หนูนั่งคุยกับพี่มาชั่วโมงนึงเนี่ยเรื่องราวของ successmore อะหนูอยากให้ความมั่นใจกับพี่อย่างนี้นะว่า ถ้าวันนี้พี่ตัดสินใจร่วมงานกับหนูจับมือทำธุรกิจกับหนู หนูจะช่วยพี่สามารถรับรายได้ตามที่พี่ต้องการได้เลย เดี๋ยวเรามาวางแผนร่วมกัน เพราะวันนี้พี่เชื่อมั่นในบริษัทได้เลย เพราะบริษัทอยู่มา 10 ปีแล้วอยู่ในตลาดหลักทรัพย์มั่นคงขนาดนี้ สินค้าดีขนาดนี้มีโอกาสขยายไปต่างประเทศขนาดนี้ เพราะฉะนั้นเนี่ยหนูทำเต็มที่ทำเต็มร้อยพี่มั่นใจลุยกับหนูสำเร็จแน่นอน เราได้พูดแบบนี้ไหมตอนจบ เป็นคำพูดใหม่ในชีวิตเลย ไม่เคยได้ยินมาจากใครเลย เพิ่งได้ยินวันนี้ <laughs> ใช่ไหมเคยได้ยินแบบนี้ เพราะฉะนั้นเนี่ยเราต้องสร้างความเชื่อมั่นให้กับลูกค้า ไม่ใช่น้องพี่จะทำได้ไหม หนูก็ไม่แน่ใจเหมือนกันนะ ว่าพี่จะทำได้หรือเปล่า เพราะตัวหนูเอง หนูก็ยังไม่ค่อยมั่นใจเท่าไหร่เลย อ้าว มึงยังไม่มั่นใจแล้วมึงจะให้กูทำมึงได้ไงเนี่ย มันต้องคิดในใจแล้วลูกค้า จริงไหมจริง เพราะฉะนั้น show confidence ค่ะ the show must go on only ค่ะ คุณต้องมั่นใจ คุณต้องแบบ สร้างความเชื่อมั่นให้เขาให้ได้นะคะ ต่อมา เรามาดูกัน อี7ข้อนี้มีกี่ข้อ 7 ข้อนี้มีกี่ข้อ เรามาดูกัน มาเช็คกันนะ มา recheck กันทีละข้อเลยนะคะ 7 สิ่งที่นำไปสู่การไม่ประสบความสำเร็จในการปิดการขาย ข้อแรกตัดสินลูกค้าคิดแทนลูกค้า เช่นลูกค้าอาจไม่มีเงินเป็นต้น เฮ้ยคนนี้ดูหน้าตาไม่มีตังค์จริงๆแล้วเขาอาจจะแกล้งจนก็ได้ จริงไหมจริงๆแล้วอาจจะเป็นเจ้าของบ่อน้ำมันก็ได้แล้วเขาก็อยากจะมาลองใช้ชีวิตเป็นคนจนดู ใครจะไปรู้ถูกไหมนะคะอย่าไปคิดแทนนะคะสองคือเมื่อนำเสนอจบแล้วไม่กล้าปิดการขายเกรงใจกลัวยิ้มแห้งมาใช้ว่า step ยิ้มแห้ง <laughs> ยิ้มอย่างเดียวเลยนะคะสามคือนำเสนออย่างเดียวพูดแต่เรื่องตัวเองไม่สนใจการมีส่วนร่วมของลูกค้าเลย ใครเคยเจอแบบนี้บ้าง ว่าพี่ธุรกิจ successmore มันดีมากเลยลูกค้าแบบนั่งเงี้ยเอียงตัวจะตกเก้าอี้แล้วเอ็นไปข้างหลังแล้วไม่สนใจมีส่วนร่วมไม่สนลูกค้านั่งหลับน้ำลายไหลเลยฟังเราไปพี่ดูยังพูดไม่จบพี่อย่าเพิ่งหลับฟังก่อน ปลุกขึ้นมาอีกแล้วนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยเราต้องดู reaction ของลูกค้าเราด้วยว่าเขามีการโต้ตอบกับเรายังไงบ้างนะคะสี่ก็คือการตอบข้อโต้แย้งไม่ได้หรือไม่ดีเช่นธุรกิจนี้คนทำเยอะแล้วพี่จะทำได้ไหม โอเคนะคะ แล้วก็ ข้อ 5 คือเปิดใจไม่ได้ตั้งแต่เริ่มต้นนะคะ ลูกค้าไม่ประทับใจไม่เข้าใจสิ่งที่นำเสนอนะคะ 6 ยัดเยียดอยากได้จนเกินไปจนลูกค้ารำคาญนะคะ 7 ก็คือพูดแต่สิ่งที่ตัวเองจะได้ แต่ไม่บอกว่าลูกค้าจะได้อะไรบ้าง ไม่เป็นพวกเดียวกันกับลูกค้า พูดแต่สิ่งที่ตัวเองจะได้คืออะไร พี่ถ้าพี่มาทำนี่หนูเป็นบอลเลยนะ ใครได้ เขาได้หรือเราได้ เราได้ แทนที่บอกว่าพี่ถ้าพี่มาทำนะ พี่มีโอกาสเป็นบอลเลยนะ รายได้ประมาณ 5,000 ถึง 11,000 ต่างกันไหม ต่างกันมาก เพราะฉะนั้นส่วนใหญ่จะพลาดตรงข้อนี้นะคะต่อมานะคะ 4 เทคนิคในการปิดการขายให้ลูกค้าซื้อกับเราเท่านั้น ข้อ 1 สร้างความเชื่อมั่นให้กับลูกค้าได้ทำให้ลูกค้ารู้สึกได้รับการดูแลใส่ใจเป็นพิเศษนะคะ มีความจริงใจไม่พูดเกินจริงนะคะ มีการดูแลหลังการขายที่ดีเหนือกว่าการปิดการขาย ต่อให้คุณจะปิดการขายได้ซุปได้เอ็กมาแต่คือฟันแล้วทิ้งอ่ะ คือได้เข้ามาเสร็จปุ๊บปล่อยลอยแพเลยหากินมันไก่เลยนะคะ หากินเองแบบนี้เป็นไงได้ไหมไม่ได้นะคะ ต้องมีการติดตาม follow นะคะ แล้วก็ดูแลเขาเหนือกว่าการปิดการขายคือการดูแลหลังการขาย นะคะ ใครก็แล้วแต่ที่มีลูกค้าที่ซื้อสินค้ากับเรา หรือแม้กระทั่งคนที่เขาตัดสินใจมาทำธุรกิจกับเรา เราก็ต้องดูแลให้เขาสามารถเติบโตได้นั่นเองนะคะ อ่ะมาถึงเวิร์กช็อปนะคะ เรามีเวลาให้คุณ 5 นาที อันนี้เป็นเกมนะ The Match นะ The Match นะ Section 2 นะคะ for สำหรับคะแนนนะคะใน Section 2 นะคะ วันนี้ให้คุณเนี่ยโทรไปหาใครก็ได้